เกิดเหตุซ้ำอีกแล้วครับ ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เกิด ลอนชิ่งถล่มอีกแล้ว ตรงมหาชัย โครงการพระรามสองนี่แหละครับ เหตุแบบเดียวกันเลยครับ ลอนชิ่งถล่มลงมา เอาละเกิดจากตรงไหนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ว่าไป แต่ก็เหมือนเดิมครับ คือ อุปกรณ์แบบเดียวกันกับที่เกิดเมื่อวาน บริษัทเดิม ลักษณะเดิม มีคนเสียชีวิต ลุงช่างไม่ลงรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ ค่อนข้างเศร้ามาก แต่จะทวงอย่างนี้ครับ อยากจะบอกไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สิ่งที่รัฐมนตรีควรจะทำนะครับ วันนี้ควรจะสั่งลงไปที่ทุกหน่วยงานในกระทรวงคมนาคมว่า ไอ้ลักษณะลอนชิ่งแบบนี้ทั่วประเทศเนี่ย ซึ่งมันต้องใช้นะครับ ทั่วประเทศเนี่ยทำงานอยู่ตรงไหนบ้าง มีกี่ตัวของบริษัทอะไร แล้วสิ่งที่ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีแล้วผม จะทำก็คือว่า ผมจะสั่งทุกหน่วยงานบอกหยุดปฏิบัติงานลอนชิ่งทุกตัวก่อนณวันนี้เวลานี้ แล้วให้ทุกหน่วยงานเข้าสำรวจทำรายงาน เพื่อจะตรวจสอบลอนชิ่งทุกตัวในประเทศนี้ก่อน ใครที่ตรวจเสร็จแล้ว ยืนยันแล้วก็ถึงจะอนุมัติให้ทำโครงการนั้นต่อได้ ไม่อย่างนั้น คนจะไว้วางใจได้ยังไง ถ้าคุณผ่าน ทางด่วนดาวคะนองนะ วันนี้มีลอนชิ่งอยู่บนหัวไหม มีของบริษัทอะไร ของบริษัท ไอ ที ดี เหมือนกัน แล้วคุณจะกล้าวิ่งผ่านไหม คุณวิ่งผ่านไปเจอไอ้ตัวนี้ คุณจะกล้าวิ่งรอดไหม คำถามถึงรัฐมนตรีเนี่ย รัฐมนตรีอะครับ มีหน้าที่มองทั้งระบบในภาพรวม ไม่ได้มองเฉพาะจุดเกิดเหตุ เพราะฉะนั้นผมอยากเห็นการสั่งการที่ จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับคน เพราะคุณเป็นรัฐมนตรีกึ๋นคุณต้องมากกว่าคนปกติกึ๋นคุณต้องมากกว่าอธิบดีกรม มัน ง่ายๆอะครับ เช็คได้นะครับ เล่าข้อมูลมาบอกว่า เฮ้ย ระบบนี้ยังต้องใช้นะครับ ยังเปลี่ยนไม่ได้ แต่วันเนี้ยมันใช้ระบบนี้อยู่ที่ไหนบ้าง เช็คได้ครับ แล้ววันนี้สิ่งที่ควรทำคือ เฮ้ย หยุดก่อน เพราะมันมีปัญหาแน่ๆอยู่แล้วที่ระบบการออกแบบและก็ควบคุมการปฏิบัติงานของ Launching เพราะมันเป็นงานที่ผู้รับเหมาเป็นคนรับผิดชอบ ต้องตรวจสอบทุกตัว ใครที่ตรวจสอบเสร็จแล้วก็ดำเนินงานต่อไปได้ หน่วยงานนั้นต้องเป็นคนยืนยัน ของกรมทางกรมทางยืนยัน การทางพิเศษ การทางพิเศษยืนยัน ของรถไฟรถไฟต้องเป็นคน จัดทีมเข้าไปตรวจสอบ แล้วทำรายงานถึงรัฐมนตรี แล้วรัฐมนตรีต้องรายงานประชาชน ไม่ใช่เกิดเกิดก็พูดถึงที่เกิดไอ้ตรงจุดอื่นก็ทำต่อไปแล้วถ้าพรุ่งนี้จุดที่สามเกิดอีกจะเอาไงอะครับแค่มานั่งบ่นกันเป็นจุดๆไปเหรอผมทวงถึงรัฐมนตรีนะครับฝากแชร์ให้ท่านด้วยนะครับกึ๋นต้องมากกว่าคนปกติอะครับท่านเก่งจะตายไปท่านทำธุรกิจผมสู้ท่านไม่ได้แต่ผมอยากจะติงท่านนิดนึงว่าเฮ้ยอะไรไอ้อย่างเงี้ยควรจะทำสร้างความมั่นใจให้หน่อยนะครับ